สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวอาเฮีย วันนี้นะครับอาเฮียจะมาสาธิตการนึ่งขนมจีบไป ครับลูกค้าครับตอนนี้นะครับ น้ำก็เดือดแล้วนะครับ นี่วันนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับ ที่สั่งของอาเฮียไปกินนะครับ วันนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ นี่เราใช้แล้วครับเทเลยนะครับ วันนี้ครัวอาเฮียไม่ได้มาแกงอะไรให้ดูนะครับ นี่ครับ แกะเทใส่ถุงแบบนี้นะครับ นึ่งไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ โอเค หลังจากนั้น 10 นาทีนะครับ เปิดฝาโอ้โหนะครับนี่นะครับ นะดูเลยนะครับ ลูกค้านะครับ ลูกค้านะครับ ที่สนใจขนมจีบอาเฮียนะครับ วันนี้นะครับอาเฮียมาสาธิตการนึ่งนะครับ ลูกค้าครับขนมจีบอาเฮียนึ่งโคตรง่ายเลย ซึ้งแบบนี้นะครับ ซึ้งเบอร์ 44 นะครับ มีถังแก๊สแบบนี้ KB5 พร้อมสายพร้อมถังลูกค้ามีถังเท่านั้นเองนะครับ เต็มจานไปเลยเรียงเต็มจานไปเลยนะครับ เดี๋ยวจัดเสิร์ฟนะครับ เติมด้วยกระเทียมเจียว แล้วก็ราดน้ำจิ้ม3รสน้ำจิ้มอาเฮียนะครับ มีขายด้วยนะครับ600 ซีซีนะ40 บาท 40 บาทนะขนมจีบนะครับขนมจีบเนี่ยอาเฮียส่งแค่210 บาท ถุงนี้กิโล7ขีดนะ ถุงนี้กิโล7ขีดนะครับ ลูกใหญ่เต็มคำนะครับ ลูกใหญ่เต็มคำไปเลย นะครับ โอเค ใส่กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมเจียวกันไปเลยนะครับ ใส่กระเทียมเจียวไปเลย โอ้โห สวยงามมาก อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งนะครับใส่กระเทียมเจียวนะตู้ใส่ด้วย ใส่กระเทียมเจียว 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 ราดน้ำจิ้มเลย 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 มานี่สิครับแม่ ไปไหนครับแม่ เอายังไม่ได้ตัด ยังไม่ได้ตัด เร็ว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 ช่วยด้วย เร็ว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 บีบเหยาะเลยครับเหยาะกันไปเลยเหยาะกันไปเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่นะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ ขนมจีบอาเฮียอยุธยาต้องบ้าๆเท่านั้นต้องอร่อยอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ครับเป็นไงครับกับการสาธิตการนึ่งขนมจีบอาเฮียวันนี้ สุดยอดไหมครับ ขนมจีบอาเฮียอยุธยา อ้าวปิดครัว